ชีวิตที่ขาดไม่ได้เลยคือช่วงเรียนศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยแหละ
อืม
ถ้าเราไม่มีช่วงเนี้ยชีวิตเราจะขาดคุณค่าไปเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดในชีวิต
อ๋อ
มีเพื่อนมีสังคมที่สนิทไปตลอดชีวิตได้เลยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขา
อืม
ใช้ชีวิตอยู่กับการ training เนี่ย5 ปีเต็มในศัลยกรรมตกแต่งอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเราเจอหน้ากันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดวนอยู่กับคนกลุ่มนี้แล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไข นอกจากช่วยคนไข้นอกจากทำผ่าตัดก็ต้องรีบมาอ่านหนังสืออีกเพราะว่าวันตัดไปเนี่ยจะต้องรีบไปเรียนกับอาจารย์
อืม
จะต้อง present อาจารย์หรือว่าอาจารย์ก็จะมีคำถามเรามาเรื่อยๆ เราก็ต้องอ่านหนังสือมาสู้กับอาจารย์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มาสู้กับอาจารย์
สู้กับอาจารย์
<laughs> คำว่าสู้คืออาจารย์ให้ความรู้นะ <laughs> โอเคแล้วสุดท้ายมันก็ได้เพื่อนแท้เนาะคือหมายความว่า train มาด้วยกัน5ปีเนาะพี่จะเรียนเข้าศัลยกรรมตกแต่งอ่ะก็จะมีสถาบันที่เราไปสมัครเนาะที่ฮิตฮิตก็ยังมีศิริราชมีจุฬาของพี่จบศิริราชของเบลจบจุฬา
ใช่ใช่ใช่ ใช่จริง อ่า ใช่
มันมีความต่างกันไหมเนี่ย
ก็อาจจะมีใน culture นิดๆหน่อยๆค่ะของเบลก็คือพอดีว่าเราก็เรียนจุฬามาตั้งแต่นักศึกษาแพทย์นะคะจนจบแพทย์ที่นี่มีความผูกพันกับที่นี่เราก็เลยตัดสินใจกลับมาศึกษาต่อที่นี่เหมือนกัน
อืม อืม อืมอืมอืม
ของพี่หมูก็อาจจะจบศิริราชมา
เอาคล้ายๆกันของพี่นี่พ่อแม่ก็จบศิริราชนะพ่อแม่พี่เป็นหมอจบศิริราช
อืม โอ้
น้องชายก็จบศิริราชพี่ก็จบศิริราชผูกพันกับศิริราชแล้วก็มาเรียนต่อเฉพาะทางที่ศิริราชอย่างเวลาทานอาหารเนี่ยเขาบอกว่าเด็กจุฬาจะหรูหน่อยทานอาหารที่ห้าง
อืม <laughs>
แต่ศิริราชนี่จะอยู่ริมน้ำเขาเรียกเป็นหมอริมน้ำของจุฬาเขาเรียกเป็นหมอ
หมอริมน้ำ หมอเดินห้างเหรอ
หมอเดิน <laughs> จริงไหมจริงไหม
<laughs> ก็อาจจะจริงนิดนึง
เออ
มันเป็นใจกลางกรุงเทพพี่หมูมีทั้งแบบพารากอนมีทั้งเซ็นทรัลเวิลด์ตึกอะไรมากมายเต็มไปหมดตรงนั้นร้านอาหารเยอะ
เออเออ อืมอืมถ้าของศิริราชจะเป็นตลาดวังหลังกินตั้งแต่ตอนอยู่นสพ6ปีเรียนต่อเฉพาะทางอีก5ปีก็เดินกินอยู่แถวนั้นครบทุกร้านเลย <laughs> ครบทุกร้าน
อืม ครบทุกร้าน หลับตาเดิน
ไลฟ์สไตล์ก็เป็นคนละแบบไปเนาะแต่สุดท้ายก็เป้าหมายเดียวกันแล้วก็จบมาเพื่อแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่ง
อืม ใช่